สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับช่อง ยี่สิบแยกเก้า TV นะครับกับรายการครัวคนไกลบ้าน วันนี้มีเมนูมานำเสนอนะครับผม ไส้ ไส้หวาน เดี๋ยวนี้เราจะต้มนะครับเป็นเมนู ไม่ใช่กับข้าวนะเป็นกับแกล้ม เดี๋ยวเริ่มต้นเดี๋ยวเรามา ล้างไส้กันก่อนดีกว่ามา ใส่เกลือลงไปนะครับ น้ำใส่เลย ยำลงไป ให้สะอาดสะอาด
Two hours later.
เดี๋ยวหลังจากเราล้างไส้ไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปต้มน้ำกัน ต้มรอเลย
ว้าว มืดไปหน่อยเนาะ
อืม อืม ลุงแก้วเรามายังลุงแก้ว
หันสักคนเถอะ
เอารอ
อย่างนี้เมนูอย่างนี้
ต้มไส้บะย่างขี้ข้านดังไฟ
มือดังไฟผมมาไง
เออคนดังหมอมาไง
มือดัง คนดังงอนแล้ว
แม่นแม่นแม่น เจ๊กับปิ๊กยังหายไปละงอมหายแต่เนาะ แต่ว่าได้เข้ามาถึงบ้านกี่โมงสามทุ่ม
สองสามทุ่มมั้งเนาะ
ปัดตัวโอ้ไปเดี๋ยวเราไปดูกันเดี๋ยวเราไปต้มน้ำก่อน
มือ
นี่เดี๋ยวเรามาต้มน้ำก่อนนะครับ เดี๋ยวไปตัดจะไคร้ก่อน ตามมา มีจะไคร้เป็นของตัวเองบนคอนโด
มันจะใครหลังบ้าน ไป ก่อจัดใหญ่
ก่อนจะใจตั้งไหนบ่จิมี
ใส่มันนะครับมันตันตันโป่งตั้งแต่
เออ แหม
เอาเดียวเนาะ
ต้ม ก็เดี๋ยวพอละ ต้มตึงต้มตึงใบเลยมั้ง จะได้เหมือน ใบจะไคร้หายาก เดี๋ยวขอไปล้างกันเด้อ
ใส่อ่อนอ่อน ตุบไปหน่อยนะ
สูตรเขาเนี่ยมันมีการตุ๊บ
ยับยับ
ลวกลวก กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ทิ้งไป
จิ้มอย่างนี้น้ำจิ้มอย่างนี้
กินเจียวอะไรก็ โอ้ ฮึ ฮึฮึ
คอมเห็นไหม
ว่าอยู่เปิดแก๊สก็ได้ มาละ
รอ
ใส่เกลือ
เกลือ
ไปละ
นี่
เดี๋ยวรอให้น้ำเดือด
รอน้ำเดือดอย่างเดียว
ครับผมเดี๋ยวใส่ใส่ แล้วก็ต้มไว้แค่นั้นพอไปเดี๋ยวเรากลับมาพอกับกำ
แค่นั้น
ไป หลังจากน้ำร้อนแล้วนะครับ นี่ จะพูดตะลานตะลาน
ว้าวความถนัด
ใส่ลงไปเลย
แต่ไป ใส่เป็นยวงเลยนี่
เออใส่หมดเลย แล้วก็จะต้มไว้ให้มันเปื่อยแล้วก็จะน่าก็เอามาทำน้ำจิ้มเจียวกัน
เอาดีนี่ Okay.
ปิ้นปั้นกันนะอ่ะปิดฝานะ
ปิดฝาไป
ปิดฝาไป ชวบ อ่ะเดี๋ยวเรามาพอกัน ทำกำไปเลย หลังจากที่เรารอไส้ ต้มให้มันเปื่อยเดี๋ยวเรามาทำน้ำจิ้มกันครับ ก็จะมี ต้นหอมผักชีใบเลื่อยหอมแดงใส่ไปเลย
ซอยมาแล้วเลย
ซอยเรียบร้อย ไม่รอ
เดี๋ยวรอด้วย
ไม่รอไม่รออ่ะใส่ให้หมด
ใส่เข้าไป
ก็พริกป่น
เผ็ดก่อนนี่
พริกก็น่าจะเผ็ดอยู่นะ
รสรสชาติจะเป็นยังไง ที่ตั้งใจไว้
น่าจะ เผ็ด เปรี้ยว
เผ็ดเปรี้ยว
อืม
เค็มนิดหน่อย
เค็มนิดหน่อย ไม่นิดนะมาใส่เยอะแล้วนะมะนาวเนี่ยเอ้ยน้ำปลาเนี่ย
เดี๋ยวต้องมารอชิมนะ
โอ้มะนาวเนาะอืม น้ำกับบะหมี่
หนาวหน้าแรง
อือ แหม
หนาวหน้าแรงมีน้ำ
ต้องปรุงแล้วล่ะ นิดหน่อย เพื่อความอยู่รอดของเรา อ่ะ
โอ้ลมแห้งเนาะ
อืมตรงแห้งขนาด แก๊สพอแล้วเนี่ย ผงนัวนิดหน่อยครับ
แล้วก็แอบแอบดูไส้กันต้มไว้ เฮ้ยเดือดขนาดละ
โอ้
น้ำหมดแห้งไปเกินหม้อแล้วเนี่ย
ก็ว่าอยู่ น่าจะ
กายได้ละกายได้ละ
จะตักน้ำนี่ใส่กันไหมน้ำใส่
นี่คือทีเด็ดครับ
ทีเด็ด ฮอนฮอนฮอน
เชฟไปไหนเนี่ยเชฟนี่ตรงนี้แทนหน้าตาเชฟอ่ะ
เงียบเลยอะเชฟบอกฮู้ไปไหนอะเงียบไปเลยอะ
โอ้ถามไหมอ่ะ ตักแซบอ่ะ
เออ ถามก็บตอบ อืมบ้างมีอย่างกล้าฮะ
อาจจะมีสุ่มก็ได้รู้อ่ะ
จะเปิดตัวอะไรหรือเปล่าครับ ไม่รู้เด้อ โอ้โห
เพชร
เผ็ดมาก เดี๋ยวเดี๋ยว เติมน้ำแซมสักหน่อยเอาปากก่อน
จอดเนี้ยไปอยู่แล้วนี่ แค่เห็นก็ แซบ แซบไปทั้งซวงละ
ปากกับบะหมี่เอาจอนี่แล้วกัน โอ้โห กี้ มือนักพริกไปหน่อย
สองจ้อนคุณพูน
เออ หืม
สี
ถามว่ารสเปรี้ยวมีไหม ไม่มี หวานมีไหมก็ไม่มี มีแต่เผ็ดตอนนี้ หืม
จะได้ ยังเพชรยังเก่า
ขอน้ำตาลเท่านั้นเลยบอกว่าแล้ว
ใส่ไป
คือ เป็นมะนาวนิดหน่อย นะมะนาว
ใส่เรียเติมน้ำแหมก้าวอะไรนี่
ผมคิดว่ามันจะเผ็ดขนาดนี้ไงพริกถุงละสิบบาทเนี่ย
ใส่ไปสองจ้อนพูนๆเนื้อสองหรือสามจ้อนนะกี้
กูเตอร์พริกมันจะเผ็ดนะพริกนะเนี่ยซื้อกาดอ่ะ
บอกพริกมันต้องเผ็ดไง ดีขึ้นก็
พออยู่ได้พออยู่ได้
โอเค น้ำจิ้มเหรอจ้ะจิ้มหน่อยเดียวพอแล้ว
พอแล้วเนาะ
จิ้มเจียว รสจัดจ้าน
เดี๋ยว เดี๋ยวอย่างว่าก่อน ตอนนี้เราต้องหาป๊าป๊า จำมาเถอะสหบป้าละอะไรวะ ข้าวคั่วหาย หายไปไหนวะข้าวคั่ว
เหมือนเจียวมัน ขาดอย่างนึกอย่าง
เออเบอร์เฮ้ยข้าวคั่วหาย
ใช้ได้
เอ้ยมาใช่มาใช่ตามแม่ตามแม่ เป็นบนห้องครัวตามมีตามเกิด
ตามสภาพ เอาเราใส่เข้ามาไหน
ได้เวลาแล้วกันเนาะ
ปุ๊ปุ๊เดือดเดือดตะลานตะลาน
ปิดแก๊สเลย ยากละ อืม
ใส่ต้ม กับจิ้มแจ่วรสเด็ด รสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราลองมา รอจิ้มกันถึงกำ
นี่เมนูขี้เรา
แกม กับ แกม
นี่ก็ซื้อไส้มาหกสิบบาท
บาทเนี่ย
เออ สิบบาทไปแล้วอ่ะ เดี๋ยวกันไกลมาตัดดีกว่าง่ายกว่ากันเยอะ
สะดวก
นี่ จิ้มมาก่อนป่ะ
เอาเลยห่อนกันนะ
อืมพอได้เกี้ยว
ว้าว เหมาะกรุบกรุบ
มองกรุบๆเลย ตัดเลย
หั่นเป็นชิ้นพอดีคำนะครับ ปกตินี่ลวกเฮ้ยต้มก่อนเนาะ
ต้ม
ไปย่าง
ไปย่าง นี่ขี้ข้านดังไฟ ผมมีคนดังวะเนี่ยผมมีคนดังมา
คนดังผมมา
อืมคนดังผมมา
เลยเป็นง่ายๆลวกต้มให้ซุปเลยจบจบไป
แมนแมนถูกต้องถูกต้อง
อืม
นี่ลำไยย่อยอยู่ตัวนี้กา
ซัมซิกไปไหนหมดนี่วันนี้
บ่ฮู้ไปบ่ฮู้ไปไหนหมด
สามจันสี่ไปไหนหมดนี่
กำลังเลิกงานเดี๋ยวตัวเดี๋ยวตัวขึ้นมา
ถึงนี้นี่
อืมนางนางแท็กซี่ว่ะส่งสติ๊กเกอร์ไลฟ์กินนางแท็กซี่ เดี๋ยวกลับมา ต้อง
เคอร์ฟิวเลยหมดเวลาเคอร์ฟิวแล้วก็
โอ้กำลังสองทุ่มอยู่ เคอร์ฟิวอีกยาวไกล ผูกยุดกันนี่ฮะ
หยุดจ้ะ
อ๋อยุดยุดวันเสาร์ติดอะไรมาเดียว
ติด
อ๋อ สบายแล้วเนาะ เอ้ผูกยูเวนหอ
การไหม
อืม ยุดวันพุธมาแล้วไง
ทำงานหยุดวันธรรมดา
โอ้แต่ทำงานมายุทธนี่สบายอยู่นะ
โอ้ห้างมันเปิดแล้วเหมือนกันนี่นี่
ห้างเปิดแล้วลูกค้าบ่ค่อยมีตัวไหน
มาตรการป้องกัน
อืม ใส่หน้ากากวันคำ
ต้องอันนี้อะไรเหมือนกันเหรอที่มันที่สแกนอ่ะ
เออสแกน แขกไปเหี่ยวมาได้สแกนเข้าสแกนออกวันหนึ่งเป็นสิบรอบ
ไทยชนะไง
อืม ใครชนะเลย
เอานะตามมาตรการไปให้หน่อย
เอาใจลุงให้หน่อย
อืม
เดี๋ยวลุงเดือดร้อนนะมะ
อืม
อืมความจริงถ้าถ้าย่างนะตอนเนี้ยล้ำขนาด
อืม
อืม ต้มมันก็จะเป็นเยี่ย
แล้วส่วนมากมันจะไหม้ก่อนตรงนั้นอ่ะ
โจ๊ก เพราะมันเป็นมันมันเนาะ
อืม จะโดนแฮมไปก่อนอะตรงนั้นอ่ะ
อืม ซื้อไส้พอดีๆนะโดนจุเป็นไส้หวานนะจากโลละเจ็ดสิบเป็นโลละร้อยห้าสิบได้เลยนะ จิ้มพอเป็นสีเหลืองอะโดนแล้วไอ้นะ อ่ะเรียบร้อย
เรียบร้อยรอชิม
เดี๋ยวใส่เดี๋ยวใส่จานก่อน เพื่อความสวยงาม
มา ตักใส่จาน คู่กับจิ้มแจ่ว ที่เป็นสูตรเฉพาะนะครับ เพราะว่าไม่มีข้าวคั่ว
<laughs> อูเปิ้งขนาดเนาะ
อืม
นี่ นี่กะโต รอ
อ่ะ
สุดยอดเหรอ มาเดี๋ยวเรามาจิ้มก่อนนะครับผม
ไปเยอะกะไปเยอะกะ
โอ้
เออ
เออ ว้าว อืม สุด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 ยอดไปมันก็
สุดยอดไปมันก็
เตะครับผม สุดยอดเลยแหละ อืม ละลายในปากเลยไส้อ่ะ ไข่จิ้มมันก็ <laughs>
ต้องจิ้มนะกะ
มาจะได้เดี๋ยววันนี้ต่ออี้ก่อนนะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในช่องเลยนะครับผม บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ